พบกันสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมแบบนี้นะครับแน่นอนครับวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับมีรถมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมนะครับสัปดาห์นี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่ทั้งหมด สิบ คันนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์ที่ เก้าสิบสาม นะครับแน่นอนครับยืนยันคำเดิมนะครับว่าสวยทุกคันนะครับยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับและแน่นอนครับวันเสาร์แบบนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมยังไม่มีแผนที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ง่ายๆเลยนะครับเพียง search คำว่า Benz เอ็น เค นะครับเข้าไปใน Google Map จะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับไปเลย เริ่มต้นสัปดาห์กับรถสปอร์ตคูเป้ซีดานในตระกูล S-Class เครื่องยนต์ดีเซลบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้ฮอตมาก ๆ เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี AMG Premium นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับ และนี่คือรุ่นบอดี้ล่าสุดนะครับในตระกูล ซี แอล เอส นะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี นะครับกับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ถือว่าแรงม้าเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับถือว่ามีความแรงและก็ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะครับ ตัวชุดแต่งนะครับเป็นรุ่นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง body part AMG รอบคัน ไฟหน้าระบบ multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาซันรูฟนะครับ มีระบบ Keyless Go Package นะครับ และคันนี้นะครับในส่วนของความปลอดภัยนะครับ มากับระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบรักษาระยะห่างจากคันหน้านะครับ ด้านท้ายก็สวยงามนะครับ ด้านข้างก็ถือว่ามีความสปอร์ต สี่ ประตู กระจก frameless นะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและ Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ออปชันเนี่ยถือว่าจัดเต็มมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ Heads Up Display เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ หน้าจอก็เป็นแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอแดชบอร์ดนะครับจะเป็นดิจิตอลนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ สาม รูปแบบนะครับ ที่นั่งด้านหลังนั่งได้ สาม คนแบบเต็ม ๆ นั่งสบายมาก ๆ ครับ และรถคันนี้ครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น กับราคาคันแรกเริ่มต้นสัปดาห์นะครับ พิเศษสุด ๆ เลยนะครับ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รถ C-Class ช่วงนี้ราคาดีสุดๆนะครับ คันนี้มาพร้อมระบบไฟฟ้านะครับ เน้นประหยัดพลังงานที่สำคัญได้ชุดแต่งแบบตัว top option เลยทีเดียว กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid AMG นะครับ มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ C-Class นะครับ คันเดียวของสัปดาห์นี้นะครับ เป็นรุ่น สามห้าศูนย์ อี นะครับ สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ได้มอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก แปดสิบสอง แรงม้า สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ เสียบเต็ม หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ไกลสุดนะครับ สามสิบ กิโล ความเร็วสูงสุดที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่ามีความเร็วแล้วก็มีความแรงด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับ ได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วสุดสวยเลยทีเดียวนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และที่สำคัญนะครับ ซี สามห้าศูนย์ อี คันนี้นะครับ ถือว่าเป็น C-Class ที่นุ่มนวลที่สุดนะครับ เพราะว่ามาพร้อมช่วงล่างแบบ Air Suspension นะครับ ช่องเสียบไฟนะครับจะอยู่ทางด้านท้ายของตัวรถนะครับ ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ ระบบปรับเบาะไฟฟ้าพร้อม Memory Package นะครับ จะเลือกขุมกำลังในการใช้งานก็ได้นะครับ จะมี สี่ โหมดด้วยกันนะครับ จะมีโหมดไฮบริดนะครับ เป็นโหมดออโต้นะครับ มีโหมด e-save นะครับ โหมด e-mode นะครับ แล้วก็เป็นโหมดชาร์จนะครับ ให้เหมาะแก่การใช้งานของท่านผู้ชมได้เลยนะครับ สภาพสวยงาม ออปชั่นเต็มคันนี้รอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เป็นแค่หนึ่งล้านห้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยว่าเคยย้ำคำนี้มาในทุกๆ คันที่เคยเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าบอกชื่อรุ่นปั๊บนะครับต้องรีบจองทันทีเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz อี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะครับตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหายากมากๆเลยนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่ โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดเป็นตัวท็อปออปชั่นนะครับถือว่ารุ่นนี้ฮือฮามากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าออกมาเป็นรุ่นแรกของ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม แล้วก็มีความสวยงามลงตัวมาก ๆ ได้ไฟหน้า Multi Beam นะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ล้อแม็ก AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ มองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยครับ มีความสวยงามนะครับ มีความ Exclusive นะครับ จะเป็นรถ ซี อี โอ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวหรือใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับ E-Class เนี่ยถือว่าเป็นรถครอบจักรวาลเลยทีเดียว ไฟท้ายก็สุดสวยนะครับ ช่องเก็บสัมภาระกว้างมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับ สวยงามหรูหรามาก ๆ เลยครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ จะเป็นหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด สิบ สองจุดสาม นิ้วหน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเองนะครับ ก็มาพร้อมระบบ Command ออนไลน์ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ ที่นั่งด้านหลังเองนะครับมาพร้อม Sun Protection Package นะครับ ม่านข้างนะครับจะเป็นม่านมือนะครับ ส่วนม่านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ มาพร้อมระบบเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto การเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ใส่ ยู เอส บี ฟังเพลงได้เลยครับท่านผู้ชม คันนี้ถือว่าสวยงามมาก ๆ และรถในตลาดตอนนี้หายากจริง ๆ ครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งมา เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่สองล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มาต่อกันที่รถ เอส ยู วี อเนกประสงค์นะครับ คันนี้จัดเต็มทั้งความสะดวกสบายนะครับ เน้นประหยัดพลังงานรุ่นตัวท็อปกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz จี แอล อี ห้าร้อย อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับ และนี่คือ เอส ยู วี นะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ในตระกูลรถอเนกประสงค์นะครับ คันนี้มาพร้อมรุ่นตัวท็อปออปชั่น เครื่องยนต์เนี่ยนะครับเป็นระบบเบนซิน Plug-in Hybrid เสียบชาร์จไฟบ้านได้ครับ วิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันได้นะครับ เน้นการประหยัดพลังงานและลดมลพิษนะครับท่านผู้ชม คันนี้ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ และตัวรถเนี่ยสามารถยกสูงเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าคันนี้ช่วงล่างเป็น Air Suspension นะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับ และยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าและ Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำอย่างที่บอกครับว่าคันนี้ความสะดวกสบายจัดเต็ม ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Harman Kardon ด้วยนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่นั่งนะครับ นั่งสบายทั้งที่นั่งด้านหน้าและที่นั่งด้านหลัง หน้าจอนะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ เลือกโหมดเลือกขุมกำลังได้อีกนะครับ ถือว่าเน้นประหยัดพลังงาน และสะดวกสบายเหมาะสำหรับยุคสมัยนี้มากๆนะครับ และรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านห้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มากันที่ขนาดเริ่มต้นของรถอเนกประสงค์นะครับ คันนี้นิยมข้ามปีขายดิบขายดีใช้ดีในราคาโดนใจนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันนี้ ห้า Mercedes-Benz จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Cosmo Black นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับ และนี่คือ จี แอล เอ นะครับ เอส ยู วี ไซส์เริ่มต้นนะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ เครื่องยนต์แน่นเลยทีเดียว เพราะว่าคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เป็นตัวท็อปออปชั่นนะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ เป็นตัว Facelift แล้วนะครับ ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับ ล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วสีดำนะครับ มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ มีระบบ Keyless Go Package นะครับ ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและ Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังทรงอาร์ติโก้นะครับ โดยหนังขอบด้านข้างเนี่ยนะครับจะเป็นหนังนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น Alcantara นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ สวยงาม มากๆพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดนะครับในรูปแบบตัวท็อปมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับและยังสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็น จี แอล เอ A Class ที่ออปชันเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ต้องร้องว้าวกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรุ่นหายากนะครับ เอส ยู วี ทรงสปอร์ตเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกับตัว Minor Change นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับท่านผู้ชม และรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมคือรุ่นล่าสุดที่ยังขายมือหนึ่งอยู่ณตอนนี้นะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยครับต้องรอนานและก็หายากมากๆนะครับคันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift แล้วนะครับได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติกแบบ Full Time เลยทีเดียว คันนี้มาด้วยชุดแต่งตัวท็อป Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับเปลี่ยน diffuser ท้ายใหม่นะครับเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับได้ไฟหน้าดีไซน์สุดสวยนะครับพร้อมระบบ แอล อี ดี High Performance นะครับมาพร้อมล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับมองด้านข้างของตัวรถนะครับจะมีความสปอร์ตนะครับเพราะว่าด้านท้ายเนี่ยจะตัดนะครับและยังมีความอเนกประสงค์นะครับเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยยกสูงพร้อมลุยไปเลยทีเดียวนะครับช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าพวงมาลัยนะครับหน้าจอแดชบอร์ดนะครับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นตัว Facelift นะครับท่านผู้ชมได้พวงมาลัย multifunction แบบใหม่นะครับหน้าจอแดชบอร์ดที่เป็นตัวดิจิตอลนะครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบใหม่ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนบวกระบบ เอ็ม เอ็ม ซี เข้าไปด้วยนะครับแต่ว่าออปชันเดิมๆก็ยังมีครบอยู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System มีระบบความปลอดภัยอย่างตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็มี Blind Spot มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับอย่างที่บอกครับที่นั่งกว้างสบายเน้นความเป็นสปอร์ตนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นมาก่อนหนึ่ง generation นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าความสวยงามความโฉบเฉี่ยวเนี่ยยังไงต้องให้คะแนนไม่แพ้รุ่นใหม่เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมที่ขายดีณตอนนี้เลยทีเดียวได้บอดี้เดียวกับตัว Facelift คันเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี กับ สอง ร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน โฟร์เมติก หรือว่า สี่ ล้อแบบ Full Time เลยทีเดียว คันนี้เป็นตัว Top Option เช่นกันนะครับ ได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยยกสูงขึ้นมานะครับ และเพิ่มความสปอร์ตในตัวท้ายตัดคูเป้แบบนี้นะครับ เท่มาก ๆ เลย มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ ระบบ Keyless Go Package นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับ สุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ มีเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบปรับเบาะ Memory Package นะครับ และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอย่างตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับ คันนี้สวยงามไม่แพ้ตัว Facelift เลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านเจ็ดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เน้นการใช้งานในราคาย่อมเยานะครับ สมรรถนะดีเยี่ยมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดทนสุดอึดไปด้วยกันเลยครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Off-Road นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silver Beige นะครับ เป็น จี แอล ซี อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าใช้งานมาก ๆ นะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้า และยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time เลยทีเดียว เครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้นะครับ อัตราการเร่งดีนะครับ เน้นประหยัดพลังงานนะครับ ออกตัวก็ดีทรงตัวก็ดีนะครับ คันนี้ถือว่าครบมาก ๆ มาพร้อมชุดแต่งสไตล์ออฟโรดสุดเท่เลยทีเดียวนะครับ ได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับ ล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว ด้านข้างของตัวรถนะครับ เป็น เอส ยู วี ไซส์กลางนะครับ นั่งกำลังพอดีนะครับ ผู้หญิงขับก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ผู้ชายขับก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silver Beige นะครับ มีการปรับเบาะไฟฟ้าได้นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเลือกโหมดต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ มีโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับ เน้นประหยัดพลังงานนะครับ Comfort ขับขี่นุ่มนวล Sport Sport Plus นะครับ เน้นความแรงแล้วก็โหมด Custom ที่เป็นโหมด Individual นะครับ เป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ เป็นรถใช้งานลุยได้ยาวๆเลยครับท่านผู้ชมคันนี้ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ช่วงนี้รุ่นนี้หายากมาก ๆ นะครับ และในตลาดเองก็มีน้อยนะครับ คันนี้เข้ามาแล้วนะครับ รีบจับรีบจองได้เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมสีเทา Palladium Silver นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง Sport Roadster คันงามจากค่าย Mercedes-Benz นะครับ เป็นรถ สอง ประตูนะครับ สอง ที่นั่ง เปิดประทุนหลังคาแก้วนะครับ แน่นอนครับ คันนี้มาพร้อมรุ่นตัว Top Option นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ พันแปดร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด สิบ แปด นิ้วนะครับ มองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับ หน้าเนี่ยจะยาวกว่าตัวรถปกตินะครับ เพราะว่าช่วงผู้ขับขี่นะครับจะเป็นช่วงสั้นนะครับ สอง ประตู สอง ที่นั่งนะครับ เปิดประทุนออกมานะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดง แล้วก็ด้าย belt คาดแดงด้วยนะครับ ถือว่ามีความเท่มากๆเลยนะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดตามรูปแบบของรุ่นตัวท็อป เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มีนาฬิกา Analog Clock มาให้นะครับ คอนโซลเกียร์นะครับอยู่ตรงกลาง หน้าจอ Audio ยี่สิบ นะครับ แน่นอนครับ Sport Roadster แบบนี้เปิดประทุนสุดหล่อไปเลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ วิ่งมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษเป็นแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ อีกหนึ่งคันในรุ่น Sport Roadster นะครับ ไม่ได้มีดีแค่วิ่งน้อยนะครับ แต่ว่าคันนี้มาพร้อมออปชั่นพิเศษจัดเต็มเลยครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบ นะครับ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silk Beige นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันของสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชม เอส แอล เค คันนี้นะครับ คันนี้ได้สีดำดุเท่เลยทีเดียวเครื่องยนต์แบบเดียวกันเลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ และแน่นอนครับ ภายในคันนี้นะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silk Beige นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ภายนอกสีเข้มภายในสีอ่อนนะครับ แต่ว่าออปชันเนี่ยมีออปชันพิเศษ หนึ่ง ตัวครับ คันนี้มาพร้อมออปชัน Magic Sky นะครับ ก็คือหลังคาเปลี่ยนสีนั่นเอง ยี่สิบ คันนะครับ จะมี เอส แอล เค Option แบบนี้สัก หนึ่ง คันนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ มีไฟ Ambient Light นะครับ โช้คเองก็สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ นาฬิกา Analog Clock นะครับ เบาะ Memory Package นะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัด ถือว่าคันนี้ออปชั่นครบมาก ๆ เลยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ วิ่งมานะครับเพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยสิบคันเน้นๆเลยทีเดียวชอบคันไหนแบบไหนนะครับย้ำคำเดิมนะครับว่าต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับและถ้า สิบ คันนี้ยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะครับมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่ เก้าสิบสาม มีรถเข้ามาใหม่ทั้งหมดเนี่ย สิบ คันนะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับ ว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ เก้าสิบสี่ จะมีรถรุ่นไหน และเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ